โอเคครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเมอร์กันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผม Masamuri Gaming กันอีกแล้ว วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Golden of Victory nikke และแน่นอนครับผมวันนี้อัปเดตใหม่เข้ามาครับผมตู้ Evangelion กลับมาอีกแล้วครับผมบอกเลยว่าคนที่ไม่ทันอีเวนท์ที่แล้วเนี่ย อาจจะหนักหน่อยนะ เพราะว่ามันมาทั้งตู้เก่าและตู้ใหม่เลย และแน่นอนครับผมวันนี้ผมก็จะเปิดตู้ใหม่นะเพราะตู้เก่าผมเปิดไปแล้วอ่ะ วันนี้เนี่ยผมจะเกิดหรือเปล่าก็ไม่รู้กันนะ เพราะว่า อืมบอกบอกพูดยากนะ อาจจะดวงดีก็ได้นะใครจะไปรู้ <laughs> ไปท่านผู้ชมเราไปลุยกันตู้กาชากันดีกว่า ก่อนจะไปเปิดกาชาของตู้ collab Evangelion กันนะครับ เราก็ต้องมาพูดถึงอีเวนต์ collab Evangelion กันก่อน ก็เป็นครั้งที่สองครับผมสำหรับอีเวนต์ Evangelion ก็ยังเป็นเช่นเดิมก็คือ มีการให้ไปเล่นหมวดเนื้อเรื่องที่น่าติดตาม แล้วก็เก็บแต้มเอามาแลกของรางวัลในร้านค้าครับผม แล้วก็มามาด้วยมินิเกมที่เรียกว่ามันหยดติงเหมือนเดิมไม่แพ้ใครนะครับ <laughs> แต่ว่า Evangelion ที่เล่นในเกมเนี่ยก็น่าจะชอบนะครับผมสำหรับอีเวนต์นี้ ก็อย่าลืมล็อกอินกันให้ครบนะครับ เพราะว่ามันก็มีแจกของรางวัลรายวันกันด้วย เอาล่ะ เราก็มาอยู่กับตู้ Pick Up Limited ตู้ Evangelion ของน้องอสึกะนั่นเอง บอกเลยว่า ผมก็จะเปิดน้องอสึกะตัวนี้นะครับผม ตู้เก่าเนี่ยก็มีมานะนี่ตู้เก่าของคนที่ยังไม่ทันนะ สามารถมาเปิดได้ อ่า ส่วนตัวถ้าเกิดถามว่า ตัวไหนดีกว่ากัน ผมเคยไปดูในกลุ่ม ผมเห็นเขาเขาบอกว่าตัวตัวเก่าน่าใช้กว่านะ อันนี้เพื่อนๆก็ลองไปดูอีกทีนะ ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่ามันอันไหนดีกว่ากัน แต่เคยเห็นมันผ่านว่าในกลุ่มเขาบอกว่า ถ้าคนที่ยังไม่มีตัวเก่าที่เนี่ยให้แนะนำว่าเปิดตัวเก่าก่อนดีกว่า โอเค มา สิบตัวแรกครับผมตัดตัวลุงหกสิบใบ หวังว่ามันจะออกในตัวลุงนะ ไปลุยกันเลย ปุ๊บ อ่า กาชานี่เก็บไม่ได้เปิดมานานแล้วนะเนี่ย ตั้งแต่จบตู้ของ ลาพีหมดแดงไป อ่ะม่วงตามสุด ขาวด้วยนะ ไม่ออกทอง โอเค ไป โลที่ยี่สิบ ไปให้รวดเร็ว ปึ๊บ โอ้โห ม่วง ทองไหม ขาว ทำไมเกลือจังแวะ เห็นคนอื่นเขาออกกันสิบโลเลยนะเนี่ย สี ม่วง อีกแล้วครับท่าน ทองไหม อือหือขาจั่วขาม อ๋อตกลงกันจะหมดแล้วนะครับ อย่าเข้าเพชรเลย มา โอ้โห อือหือ เดี๋ยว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  เกินไปเปล่า <laughs> เกินไปเปล่า มาหน่อย คือผมเอาแค่ตัวเดียวนะบอกก่อน ตู้ไอ Evangelion เนี่ย ผมเป็นสายสะสมตัวละครเฉยๆคงจะไม่ได้เปิดจนสุดหรอก อ่า ทองแล้ว อึ้ง มาเลยไหม แอนนอมอล เอดำหน้า ไม่ใช่เอลิเซียม มา แอนนอมอลไหม กระตุกจังเลย เอ้ย โอเค คิดว่าได้แล้วแหละ ใช่ไหม อ่า จบ ถือว่าโอเคนะ จบที่ตัวลุงไม่ไม่เข้าเพชรสำหรับผม โอเค ได้มาแล้วครับผมสำหรับน้องอสุกะ ส่วนดาวนี่ผมก็คงจะไม่ทำอ่ะเนาะ เพราะว่า ผมรู้สึกว่า แอสนิท น่าจะมีร่างใหม่ในเร็วๆนี้นะความรู้สึกผม ผมเลยคิดว่า ผมจะดองไปเปิดน้องเอ็นนิดดีกว่า เพราะว่าน้องเอ็นนิดเนี่ยเป็นตัวที่ผมเรียกว่า my waifu ของผมเลย เดี๋ยวรอน้องเอ็นนิดมาดีกว่า ค่อยเปิดทำดาวกันแบบรัวๆโอเค ไป เอาละครับ ก็น้องอสึกะผมก็ได้เอาไปใส่ตู้ซิงค์กันที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็เอามาใส่เกียร์ธรรมดานะ เพราะผมยังไม่มีเกียร์สำหรับ Abnormal ประเภทโจมตีนะ แล้วก็ skill เนี่ยผมก็อัพแบบคร่าวๆก็คือก็คืออัพแค่สี่นะ แล้วก็หัวใจก็ปาไปเต็มแล้ว rank สิบเพราะว่ายังไม่ปลดดาว อ่ะ ทีนี้น้องอสึกะเนี่ยเป็นตัวละครธาตุลมปืนที่ใช้เนี่ยน่าจะเป็นเป็นปืน เอ็ม จี ถูกไหม เอ็ม จี นี่ เอ็ม จี นี่ท่ายิงครับ โอ้ รู้สึกว่าดีงามกว่าตัวแรกนะ ตัวแรกที่มา <laughs> ท่ายิง โอ้ เท่ไปเลย นี่ตัวที่บีก็สวย เดี๋ยวเทียบกับ อ่า ตัวเก่าที่มารอบที่แล้วนี่นี่นี่ ตัวเก่า อ่า เป็นไง
ここにもゲーム機があるの？携帯用の？
สวยเหมือนกัน ตัวเก่าเนี่ยจะเป็นปืนประเภท Assault Rifle นะ นี่ เห็นไหม เห็นความต่างเลย รู้สึกว่าดีไซน์ของตัวใหม่จะดีขึ้น นี่ นี่ก็เป็นตัวจิบิ ก็น่ารักเหมือนกัน แต่ว่าเท่าที่ผมไปดูในกลุ่มนะ อันนี้ผมไม่ชัวร์นะ ให้พี่ให้ท่านผู้ชมไปดูอีกทีนึง เขาบอกว่าตัวเก่าเนี่ย อ่า ได้ใช้มากกว่าตัวใหม่ อันนี้ต้องผู้ชมต้องไปดูอีกทีนะ ผมก็ยังไม่ชัวร์เหมือนกัน ก็ประมาณนี้ และตามธรรมเนียมช่องเราครับผม เราก็จะพา น้องไปเปิด รอบที่ อ่า หอคอยชนเผ่าดีกว่าเนาะ <laughs> เฮ้ยหอคอยเปล่ามันลงไม่ได้ดิ ต้องไปนี่ สกัดกั้น แบบ hard ด้วยนะ <laughs> แต่ อืม แบบ hard เรายอมสลับไปเล่นเป็นแบบธรรมดาก่อนแล้วกัน เพราะแบบ hard มันจะ hardcore ไป โอ้ วันนี้เป็นบอสอันนั้นด้วย ชื่ออะไรนะ Chatterbox อ่า ใช่ วันนี้เป็น Chatterbox นั้น ผมจัดทีมแบบง่ายๆไปแล้วกัน ทีมแบบ basic basic ไปเลย นี่ เอาลาพีไปช่วย
ラジャー、作戦に参加します。
แล้วก็ อ่า น้องอสึกะ ระดับแรกแบบ เบิร์ดไหนวะ ลืมดูเบิร์ดด้วย น้องอสึกะ น่าจะนี่ไงเบอร์สามโอเค
おね女神は？
ไปท่านผู้ชม เราไปลุยกันเลย เอาล่ะสำหรับบอส Chatterbox เนี่ย ยังไงเราก็ได้เปรียบไปแล้ว เพราะว่าบอสมันค่อนข้างจะแพ้ทางตัวปืนประเภท เอ็ม จี อะเนาะ แล้วก็มีลิเตอร์คอย heal ด้วย วิธีปราบ Chatterbox ก็ง่ายๆ ผมพยายามยิงสกัดไอตัว missile ที่มันยิงมาพร้อมกับทำลายไอตัวเครื่องยิง missile ไปด้วย
王国を脅かす者たちに
แต่เน้นย้ำว่าอย่าพยายามมายิงหัวให้หัวแตกนะครับผม
審判願いよう。
เพราะว่าเมื่อ Chatterbox หัวแตกเนี่ย บอสมันจะใช้ไอ skill ที่
昆虫
โจมตีทั้ง map แล้ว
集中攻撃の時ですわ。
แรงมากมากเลยนะผมบอกเลย ตีเป็นไฟอ่ะ โดนทีนึงก็ตายได้นะ ถ้าเกิดทีมคุณไม่แข็งแกร่งพอ แต่ทีมผมก็สบายอยู่แล้ว เพราะว่า เวลก็เยอะแล้ว ของก็ทำมาถือว่าโอเคแล้ว
今日の私どう？セクシーすぎるか？ん？今日のフルアクティブ
เล่นสบายแล้ว โอ้ ลาพีมา
貫け。
สวาน
ターゲット前方、まだ装填中よ。射撃。
ประมาณนี้ของฉันบอกก็เวลามันหมู่เมื่อกี้ skill เมื่อกี้ถ้าเกิดมันหัวแตกนะ skill เมื่อกี้มันจะตีแบบเจ็บมากเลย
任務完了。
อ่า เป็นไงน้องอาสึกะ
帰るわよ、リリー。
damage เทียบไงบ้างกับเพื่อนๆ โอเค ก็ประมาณนี้นะ เพราะผมก็ไม่ได้ทำตัวน้องด้วย ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับตู้กาชาน้องอาสึกะของอีเวนต์ collab Evangelion ก็บอกเลยว่า ถือว่ายังไม่เกลือนะ <laughs> ยังไม่เกลือยังไม่เกลือ ถือว่ายังรับได้อยู่ ก็สำหรับวันนี้เนี่ย ผม Masamuri Gaming ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผม เดี๋ยวตู้ใหม่มาเนี่ย ก็จะมาเปิดต่อครับผมสำหรับของ Evangelion ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบายเพื่อนๆ